สวัสดีสมาชิกรถมือ c h a ชแนลทุกท่านด้วยนะครับกับรถคันนี้นะครับคัดสันมาให้แล้ว Honda Civic FD 1.8 S Auto ปตปี2008 219,000บาทเพื่อนๆสภาพนางฟ้าใหม่แท้ๆสีดำล้อแม็กแต่งให้สวยทรงสปอร์ตออกรถง่ายๆเครดิตด,ดีออกรถ0บาทเครดิตอย่างไรมาคุยกันดันให้จบลุยให้จบ ได้รถขับไปแน่นอนรถจอดอยู่บางบอนเพื่อนเป็นศูนย์รถบ้านคัดแต่รถบ้านมาให้สมาชิกเน้นๆในราคาที่ดีงามผ่อนเบาๆสบายๆซื้อสดพูดคุยราคากันได้ต่างจังหวัดวีดีโอคอลได้เลยจัดส่งรถทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ใครสนใจสีดำหล่อๆแบบนี้เบอะภายในต้องบอกว่าสวยมากๆครับถ้าไม่สวยไม่ลงช่องครับคันนี้สวยจัดจริงๆใครต้องการตามหาครับบอกไว้เลยครับเต็นท์ส่วนใหญ่ขายกันอยู่ประมาณ2กลางถึง28นะครับผมแต่ที่นี่จัดไป2010 0 0 0 0บาทครับเพื่อนๆครับด่วนเลยนะครับผมอย่ารอช้ากับรถสวยๆรถบ้านแบบนี้ประวัติไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเดิมเดิมวิ่งเดิมเดิมสวยๆห้องเครื่องโล่งๆใสๆ,สๆกริบๆเลยมาเอาไปใช้ครับเพื่อนๆเ,เดี๋ยวดูแลให้เนี่ยฮะมีบริการหลังการขายอย่างดีเยี่ยมครับโทรมาก่อนครับเช็คสถานะรถแล้วก็นัดหมายการมาดูรถที่บางบอนครับ0885845375ครับกลัวไม่ทันต่างจังหวัดจองกันเลยครับ